คลิปนี้ถึงคิวของงานติดตั้งระบบไฟฟ้าแล้วนะครับกับการทำบ้านน็อคดาวน์ที่จังหวัดราชบุรีครับทุกวันหยุดเนี่ยผมจะมาที่นี่นะครับเพื่อมาทำบ้านให้กับลูกค้ารอบนี้นะครับอย่างที่บอกไปเป็นการทำระบบไฟฟ้านะครับก่อนที่จะติดฝ้าแล้วก็ผนังสมาร์ทบอร์ดตามในรูปนี้เลยนะครับ แน่นอนครับนี่ฮะอย่างเช่นปลั๊กไฟตรงนี้หรือแม้กระทั่งดาวไลท์เจาะไม่โดนซีไลน์แน่นอนครับเนี่ยครับปลั๊กไฟตรงนี้เนี่ยมันจะแข็งแรงมากครับถ้าเป็นช่างไฟแยกกันเนี่ยมันจะไม่รู้จังหวะไม่รู้ตำแหน่งรูที่จะเจอเหล็กข้างในนะครับเพื่อจะยึดสกรูเนี่ยมันจะแข็งแรงมากถ้าไม่เจอเหล็กเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงดึงปลั๊กก็จะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการจ้างช่างนะครับช่างที่สามารถทำจบครบคนเดียวได้เนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องทำดีด้วยนะนะฮะได้มาตรฐานด้วยเนี่ยสวยงามประณีตมันจะดีสำหรับเจ้าของบ้านมากๆเลยครับอย่างในรูปเนี้ยอย่างที่บอกไปนะครับมาถึงงานของไฟฟ้านะครับเนี่ยฮะอย่างข้างบนเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องทำให้เรียบร้อยแน่นอนครับคนที่เป็นช่างไฟฟ้าด้วยเนี่ยจะต้องโชว์จะต้องทำงานออกมาให้ดีให้เรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดแผ่นฝ้านะครับเนี่ยตามในรูปนี้เลยนะฮะเราก็ต้องทำให้ได้เนียบได้มาตรฐานนะครับแบบนี้นะเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนะครับของเจ้าของบ้านก่อนที่จะปิดแผ่นฝ้าต่อไปนะครับ อ่ะก็ดูเป็นแนวทางครับสำหรับในคลิปต่อไปก็จะเป็นในส่วนของงานติดฝ้าและงานทำสีมาชมต่อไปนะครับกับ อี พี ที่สี่สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเกียร์หลอครับ